สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาอีกแล้วเลาะอีกแล้วจ้าอีกที่พักหนึ่งหลังจากเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ สาวไทยกะจะพาพี่พาน้องมา เบิ่งเขาเอิ้นหยังน้ำตกบ่เหรอน้ำตกเออ นั่นละมาเฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพข้างหลัง เสียงน้ำตกวืนวันวืนวันอยู่เดี๋ยวต้องรอลงพี่น้อง มึงพี่น้องจังจี้หม้องจอดรถหม้องนี้บ่มีสาวไทยก็เลยสิกับพ่อใหญ่ก็เลยสิพากันย่างมาเบิ่ง เอามาฝากพี่ต้อนน้องค่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นภาพเอ่อท่องเที่ยวกับธรรมชาติแคมปิ้งบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่ง น้ำนี่ใสเป็นเขียวมรกตอ่อนๆเด้อพี่น้อง บรรยากาศนี่บ่ต้องพูดถึงความงาม
Kolla där jag bara. <laughs>
อันตรายพี่น้อง ย้ายหม้องพี่น้องอันตรายเดี๋ยวสิพาพี่ๆย่างลงไป ย่างลงไปเบิ่งเสียงน้ำตก เมื่อกี้ไปสะพานแล้วมันบ่โอเคไง เดี๋ยวย่างลัดมาเบิ่งเห็นฮอยเพิ่นทางเพิ่นลงมาเบิ่งก็สิมาเบิ่งนำเพิ่นล่ะพี่น้องจ๋า ว่าเพิ่นเด็ดได้ส่ำใด บ่รู้ทางเพิ่นขี่มาลงมาขี่มาเหี่ยวหรือว่า ทางเขาเจ้ามาเบิ่งน้ำตกเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ยมื่น เพื่อความสุขของเพื่อนๆพี่ๆเอ่อ เอฟ ซี นะคะ สีน้ำสีสวยมากพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งคนก็จอดรถจะต้องถูกจอดรถเบิ่งมันสวยพี่น้องได้มองจอดรถมันแคบมาก เมื่อกี้ย่างไปเทิงสะพานแล้วมันแบบว่าถนนมันแคบพอเวลารถมันขับมาแล้วมันก็อันตรายเนาะสะไทยก็เลยแบบว่าเออมาเบิ่งอันนี้ดีกว่าลงมาข้างล่างบ่แม่นหมื่นตลาดตะแลดลงบับเบิบลงหันซะติดอกไม้อะไรดอกอิหยังบ่รู้แต่ว่าหอมแต่เด็ดเหม็นขิวมากพี่น้องจ๋าไปเฮามาต่ออันนี้ก็ดอกไม้ดอกไม้แปลกค่ะนี่เพราะว่าอยู่แถวข้างล่างคาซูกะบ่มีดอกแบบนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาพี่ๆย่างไปเบิ่งใกล้ๆถึงแล้วพี่น้องจ๋าโอ้สวยมากงามสวยมากเป็นเขียวมรกตสวยตกลงไปนี่คือเป็นที่ค่ะไหลเลยนี่ค่ะ เอาไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ฝากให้พี่ๆน้องๆไว้สักนี้เนาะค่ะเนาะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามนะคะกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องสาวไทยไกลบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยกับสีล่าพีล่าน้องไว้เนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ล่ะ เอาเลยจ้าพี่ๆจ้าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆผู้ใดมาคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ช่องสาวไทยไกลบ้านในเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้สาวไทยกับศิลาพีล่าน้องไป กับภาพข้างหลังงามๆเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ